Hæ, kynum, mæ, hæni Mér að Bella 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 Komm her Kleine Platte der andere Nein, andere ja Direkt selten, direkt prägend aber wo sollen wir parkieren? Casino? oder bei Bahn, Bahn hat immer die Tingtinge genau. Ja ja, können wir trotzdem. Ja. Ella, was machst du? Nein, nicht beißen, auch kaputt. Was kaputt? Nicht spielen. Egal. Ja, das ist egal. Das lang ja. Auto nicht kaputt. Ich nicht beißen nur. Bella, komm her. Ja, komm her. Sit.

Ui Ui Năm lại được tên rốt lâu ừ. Này Có mẹ. Có mẹ. มากวันนี้แดดแรงพยากรณ์ไว้ที่32องศาอันนี้คือตัวอำเภอเมืองนะ ไม่ได้ไล์สดไอบนเลทไทยตูน you know, ิเซียเพราะว่าติดทำงานลืมดูตารางแล้วผิดเลยไม่ได้ไล์สดไทยตูนิเซียแต่ว่าไทยก็าชนะไปสมต่อศูนยเซตยูยี่สินะเบลามูบิสดู ปักเบลล่าราณีไว้ในอ้อมกอดด้วยใครที่กำลังรับชมว่าเฮ้ยไหนปุ้ยอุ้ย น้องชื hmm. ่อเด็กพินเบลล่าอายุอายุกี่ขวบอายุสองปียังไม่มีแฟนโดนอบิวฟ์ Bella! Du! <laughs> du weißt? Ding Ding hier? Nein. bei anderer Seite. Oh, da, ne? Ja, geradeaus. Aber darf nicht mit der hinein, oder? Ja, ich weiß, du wartest, dich alleine gehen. Ah. Ich muss nur Kaprau kaufen. ดีหมดกเราัดกอเรามาเองแล้วันเราเอาอุ่นเป็นสัตย์รน่าสนใสัติ ถิงแล้วเบลล์ย่าอีกขีชน,น,นะลูคันวาสว่าเดืเอดาวตรงอ้อ่าอีกคันนี้กล้าวเฟนเกโจนนะโอ้จอดรถ

ไหนสตอปอันนี้คือสถานีรถไฟของจังหวัดนี้ อันนี้คือค่าจดที่จดรถเบเล่อสต็อปไหนเข้ามาเบละ่ะจุกินโดกนะเบล่อ ไปทักเขาไปทั่วนั่นจะเกินมิดไลน์เนี่ย ลพี่กล้าบุด้อ Nah. ja This, yeah. nice, nice. Kom, sneer. ja kom Chanel Bella Pst. Lauf nee. Bella, nou, kom. Ja. Pst, nee. Kom. Ja. Lauf.

or the links belas stop yeah ah wow. เงินอะไรเด้อน่ะฮะดิสโอ้ยบ๊อบไหนเวลล์ย่าฉลาดมากน้องเข้าโรงเรียนแล้วนะจบหลักสูตรแล้ว Links Links Lauf! Laauf. Lauf! Villa, nee. ja Lauf. ฟรีชยาอากาศเย็นอสเนบเดอัเซใกลทะเลสาบยิ่งหนาวอากาศเย็นเอาีรถตัดต้นไม้อู้ยะแบกพุชกอิสล็อ klok ja, hey, klaus. ja. Ik ben wel dat sneak. Nee, dat is niet. Andere, ja. Oh, dat geurt. Dat geurt. Wow, wow. wel wauw wel ลาวลาวอ๋ยาซิฟ huh. no. no. ูนเด็ะซิฟูนลาวนะเันนตอนนี้ขวดที่ขวดพลาสติกที่อัสเตียมีค่ามากทุกคนก็หากันเต็มที่4ีขวด4พลาสติกขวดอยู่ที่36มสิบาทแต่มันไม่ได้ทุกขวดนะมันจะเป็นขวดที่เขามีตัวเลขว่าสามารถที่จะเอาไปรีฟันได้ อันนี้คือทะเลสาบที่ติดชายแดน3ประเทศคือสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันแล้วก็ออสเตรียวอ้าวเขาดูแลบริหารจัดการดีมากสะอาดแล้วก็ से so हिंदा เอ้าเชิญสวยมากอันนี้คือหงนะเล่นกับเขาไปชั่ว Pau wow, alto. Wow. เ <Bella. S 2> บลล์ฮบสิโบสิวาววังน้ำใสมากให้ดูเลยไม่มีเม็ดตขยะสักชิ้นหนึ่งตรงนี้จะมี นักท่องเที่ยวเยอะมากนะถ้าสายหน่อยเรืออากาศร้อนๆคนจะเยอะแต่นี่มาช่วงเชา้าคนก็จะยังไม่ตื่นสิบสิบสิบโมงครึง่งตอนนี้วิ่งขี้อัวเจอเกินเย็ดอ๋อสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณสิบเอ็ดโมงคนจะเยอะ plus <laughs> Hans du, Oh. <kids>. oh. Là, <laughs> à. ไ,ได้คี่เข้าห้ามให้อาหารสัตว์โดยเด็ดขาดเลยนะคือถ้าเจอก็คือโดนปรับหนักถ้าไม่เจอก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าเจอก็คือโดนปรับหนักมากแม่ารอย่าร้อ Nee, maar nee. Kan ze door de halen? Oh, nee. Is goed? Is goed? Wohin? Wohin? ได้อาหารแล้วก็ดีมากินคนเดียวไอไม่เนี่ย คนะครับค่อยพบกันในคลิปหน้าวิดีโอหน้าฝากติดตามช่อง <Okay. S 1> เอาไปด้วยนะครับ